ไม่ได้กลับบ้านนะ มันยังไม่ให้กลับ จะกลับมันก็โกรธ ไม่จบ ตรงนี้ไหน
เขาระเบิดเขาบอกข้างบนวิวโคตรสวย
ตามนั้นฟิวโคตรสวย
มีหมอกแน่นอนวันนี้ โอ้ย เออมันเป็นอย่างไป
ยังยังมึงยังไม่หยุดอีก
เส้นทางนี้โหดสุดเนี่ยผมเคยมา
แล้วไม่บอกวะ
ผมรู้ที่ไหนรู้พร้อมกันเนี่ย
เอาเนี่ยเราต้องมาซ่อมรถโชคพอยต์เหรอ ต้องให้ร้านแม็กมาซ่อม
ตอนแรกก็ห่วงห่วงภูริตอนนี้ห่วงอันนี้
นี่กลับบ้านแล้วเบน เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาระเบิดนะครับ จะใช้โหมด ระบบขับสี่ครับ ปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ อันนี้คือเกียร์ P กดมาเป็น สี่ แอล ปึ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ อาวุธต่อไปที่เราต้องมีนั่นก็คือกดตรงนี้ กดตรงนี้หนึ่งที เราก็เลือกนี่ ล็อกหลังครับ อาวุธลับต้องมีตัวนี้ กดปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นสีส้มแบบนี้ กด กันลื่นนี่ ต้องกดตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ปิดปุ๊บเวลามันขึ้นไปแล้วมันชอบตัดรอบกำลัง แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้รำคาญน้ำอยู่ในป่ามันจะเตือนนะครับ พวก เอ่อเซ็นเซอร์รอบคันปิดไปด้วยนี่นะฮะ แล้วก็โหมดกล้องไม่ พร้อมลุยนะครับ เข้าเกียร์ดีได้เลย แนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ ใส่ M กด M ตรงนี้ด้วย M กดหนึ่ง M มันจะเป็น เอ็ม สอง เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ เอ็ม สอง นะครับ เรากดเริ่มเป็น เอ็ม หนึ่ง อ่ารถมันจะแบบ ไปนึบๆนึบๆนึบๆแบบ feeling ดีมากนะครับ
หมีมาแล้วครับหมีมาแล้ว
รู้สึกผิดแล้วเนี่ย
หมีมาแล้ว
ไหนพี่จงบอกว่าไม่มีอะไรไง
โกงโกงเกียร์เบา
รู้สึกผิดยังไงไม่รู้อะ
เฮ้ย
ถอยถอยพอแล้ว
ภาพนิ่ง
ปล่อยไว้ได้แล้ว
คันเร่งเบาไปอ่ะ
ไม่รู้ร่องมันจะไปทางไหนด้วย
มาดูทางเราเป็นไง
มึงพากูมาหลอกชัดๆ
วิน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 จะได้ด่วน กดยาวๆเลย นนเร่งเครื่อง
ปัดหน่อยปัดหน่อย เก็บสายเก็บสายวินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ใส่วิน
ยังไม่ไปไหนเลยเหี้ยติดแล้ว
อ่ะ
ยังไม่ไปไหนเลยติดแล้ว
โอเค
กลับบ้านแล้วเบส
บอกให้ออกซ้ายเลยอีกมานะครับอีก
ไปอ่ะ
ให้พี่จงบอกไลน์ไป
อืม นิ่มนวลกับ พี ไอ นิดเดียวเองนะ นี่มันขัดถอดไปอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว มาตรงมา ออกซ้าย
เดี๋ยวมี
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
มีเขียวแล้วมาได้ว่ะ
พอพอพอเดี๋ยวอ่าโอเค
นนท์ดูมือพี่จง ดูมือพี่จงดูมือพี่จงคนเดียว
มา ซ้ายหน่อย
มาได้จัดอะ
เข้ากล้องเลยซ้ายอีกซ้ายอีกพอไปเรื่อยเรื่อย ขวานิดนึงอ่าโอเคดาว ไปเลยไปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอลายนี้แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมันของจริงว่ะ
อ้าว everest ของจริงอยู่แล้ว
นี่ของจริงต้องทำที่ไหนครับ
ทำ Auto Glam เลยครับ
นี่
ยาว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 
เดิมๆก็มาได้อะ ของแท้อะ
รถโหลดไงวะมาไงวะเนี่ย เอเวอเรสต์โหลดมาได้ไงอะ
เขาระเบิดอะ
และพี่นนท์ทำอะไรพังอะ นนท์ทำอะไรพัง
น้ำมันไม่ขึ้นครับน้ำมันไม่ขึ้น
อ๋อ
น่าจะเป็นเพราะปั๊มติ๊กเสียหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อรุ่นนี้มีปั๊มติ๊ก
เอออยากไม่มาว่ะ
เฮ้ยเราขึ้นไปดูหมอกเหรอ
เออ
นั่นนี่ไงหมอกเจอแล้วพอแล้ว
เจอเก้าแล้ว
อืม
ได้หลายช็อตแล้วนะ
ได้แล้วครับโหเยอะจนไม่รู้จะตัดยังไงแล้วเนี่ย
มีช่าง Auto Glam มาแล้วแยกกันไป เฮ้ยไปซ่อนแอบก่อนข้างบนมีหมอก
Auto Glam เราต้องมาซ่อมรถโชคพอยต์เหรอครับ ต้องให้ร้านแม็กมาซ่อมเครื่อง
ทางนี้ขึ้นให้ได้ก่อน
เหมือนจับปูใส่กระด้งไหมวะ
ใช่ เอาเบียดทางนี้เลย พี่อย่าเพิ่งทิ้งเขาดิ
นี่ครับเธอทริปนี้ไม่มีพี่จงนะ
มา
ว่ายับมาแล้วครับ Autoglam มาแล้วครับ โอ้ยของจริงว่าโฮ้ยเป็นธรรมดาไปแล้วไปแล้วตรงไปตรงตรงเยโด เฮ้ย ไปแล้วตรงไปตรงตรงเยโด
ยาวยาวยาว
จงขอสามคำไงคันนี้เลย
สุดแล้วอันเนี้ย
สุดแล้ว
ไม่น่าเอาลงเลยนะ ตอนแรกก็ห่วงห่วงภูริตอนนี้ห่วงอันนี้ ไปเลย
โลกโซเชียลเขาบอกว่าโอ้โหโนหนึ่งของจริงว่ะ
กูนึกว่ารถเกตเกตทั้งทางเลย
โอ้โหทำจริงไม่รู้ล่องลึกขนาดไหนครับผมเท้าหลังคาหมีสบายๆครับผม ไปครับไป พี่นนท์ take take เฉพาะช็อตเนี้ยผมว่าได้พี่นนท์ถอยไปหน่อยขอแค่ข้ามช็อตเนี้ยไม่ได้จบเลยอะ อีกหน่อยอีกหน่อยอีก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  อีกอีก ทีเดียวเลยนะ ทีเดียวเลยกดไปเลยกดหน่อยกดหน่อยกดดี ดีไปไป ไปไปไปกดต่อกดต่อไป ไปเลย โอ้ยของจริงตั้งแต่ผมเที่ยวออฟโรดมานะผมเส้นทางนี้โหดสุดเนี่ยผมเคยมา
แล้วไม่บอกวะ
ผมรู้ที่ไหนรู้พร้อมกันเนี่ยไอ้เหี้ยเราโดนเขาหลอกมาพี่
แล้วแต่งตัวดูดิอย่างกับชุดนอน
ข้างหน้ามันเป็นโค้งขวา
อืม
พี่เร่งปุ๊บขวาทีเดียวถึงถึงแบบถึงเลย ถึงแบบถึงยอดเลยจริงๆชัวร์แล้วก็ลงทางปูน
ชัวร์ ชัวร์แน่ ไม่หลอกนะ
ไม่หรอก โอเคใครอยากแต่งเอาเลยครับติดต่อ Auto Glam ได้เลยครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรร้านมาให้ครับศูนย์เก้ เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าครับผม
ไอ้เหี้ยเบอร์ใครมาได้
ไอ้ใช่เหรอเบอร์ใครก็ไม่รู้เขาต้องการพิสูจน์ว่า everest อะทำจาก Autoglam มันลุยได้จริงเปล่าอะไรเงี้ย
มันจริงอยู่แล้วที่ผายลูกค้าก็เชื่อตั้งนานแล้ว
เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ wrap ไม่เป็นรอยเลยอ่ะพี่ wrap ร้านไหนอะ
Auto Glam นี่แหละ
ติดต่อได้ครับโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่ต้องถามแล้วไม่ขาย
ไม่ขายอ่ะ
ไม่ขายแล้ว
ร้านนี้นอกจากเขาแต่งรถสวยแล้วเขายังมีวินด้วยนะครับผม
หลังจากจะมีวินแล้วเขาก็มีรถไถในตัวด้วย แล้วเขาจะไถเรียบจิ๊บเลย เรามาดูรถเกตทางครับนี่นี่นี่ ทางเรียบจิ๊บ เรียบจิ๊บ ว้า ว้า
ผ่านไปประมาณสิบวินครับผม
เก็บเวนเก็บเวนเก็บเวน ฝ่ามาฝ่ามาปีนี้มาเลย นั่นแหละพี่ ฝ่ามานะสวยสวย
สุดยอด จบแล้วพอเก็บวินก่อนเก็บวิน โอ้ยเดี๋ยวรอเป็นรอยอีกโอ้ยผมอยากดูคลิปพี่คลิปนี้มาก มันจะเป็นคลิปที่โนหนึ่ง
ในคลิปมีแต่มึงอะเบส
เออมันเป็นอย่างๆไป
เฮียคลิปหายเลยเฮีย
เอาเอาให้มันหลุดไปอย่างๆไปทีนี้โอ้โหลืมไปหินก้อนมาเริ่มเลย
หายเฮีย แม่งเงินสุดท้ายเลย ล้อตรงล้อตรงหักล้อตรงอ่ะวิลบ เออดีดีกันแล้วสุดยอดมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นถอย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 ตรงกัน โอเคโอเค มันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วมันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้ว
อะไรนะ ไอ้เหี้ยบินกูไม่ได้ฟังเลยเนี่ย โอ้
ผมให้คุณเป็นโนหนึ่งแล้วครับผม
กูรู้ตั้งนานแล้ว
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ล้อเขายังอยู่ดีจริงๆด้วยไม่มีรอยสักนิดเดียวโอ้โห
ล้อเป็นรอยปะ เฮ้ย ล้อไม่มีรอยเลยอะ
สงสัยต้องเปลี่ยนวงใหม่ไปเลยทีเดียว
ล้อซื้อร้านไหนครับ
นนท์ Auto Glam ครับ
ถ้าซื้อ Autoglam ล้อคุณยังไงก็จะไม่เป็นรอยนะครับผมจริงไหม
เพาก็ขาดยังจะมาอีก
วันนี้รถโหลดก็ยังจะมา
เออเหมือนกันพอกัน
ผมบอกเลยพี่จะเป็นรถโหลดคันเดียวและคันแรกของโลกที่ขึ้นเขาระเบิดทางแม่งโหดโหดกว่าเยอะ
จริงปะนี่ยังไม่โหดอีกเหรอมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ให้เป็นโนหนึ่งให้เป็นวันเดียวนะ
สภาพก็คือนี่ นะฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะก็จะลูดบันไดเนี่ยช่วยได้เยอะครับ บันไดช่วยได้เยอะ ข้างประตู สีนี่คือแบบ ถูเป็นทางไปเลย นะฮะ นี่คือสภาพของ หมีเขียวแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสีสติกเกอร์มันจะเป็นรอยอะไรไหม
ลงห่างๆกันหน่อยนะ
อ่าฮะก็สำหรับ อี พี นี้ครับเป็น อี พี พิเศษนะครับก็คือเขาระเบิดนะฮะทำให้ทุกคนดูครับว่าหมีเขียวเราก็มาได้ครับโหลดสองนิ้วครึ่งร้อยยี่สิบสองซึ่งครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ